Happy birthday to you ตบมือแล้ว Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐาน
อาทิ
อธิษฐาน
ทำไมเออ
เบา
ในจากโลกนี้ข้าพเจ้าวันนี้ได้จัดวันเกิด ขอให้พระเจ้าและลูกหลานของข้าพเจ้าประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้ทำมาค้าขึ้นก็ให้รวย คิดสิ่งใดก็วันคิดสิ่งใดก็มุ่งมาปรารถนาตามที่ลูกตั้งใจไว้ ขอให้ลูกทุกคนจงสำเร็จในความตั้งใจ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมมาปรารถนาด้วยเถิดสา
สาธุ83แล้ว birthday to you.
พร้อม
เอพร้อมเป่าเป่า
พร้อมพร้อม
เว้ย พร้อมพร้อมพร้อม เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
พระรามพเน